คุณรู้ไหมว่าอาหารที่คุณคิดว่าบำรุงสุขภาพอาจเป็นอันตรายแค่ไหน ในขณะที่ปลาถือเป็นอาหารที่มีประโยชน์สูงเรียกได้ว่าเป็นอาหารซูเปอร์ฟู้ดที่มีโปรตีนคุณภาพสูง DHA และโอเมก้า สาม ซึ่งดีต่อสมองหัวใจและหลอดเลือดแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีปลาบางชนิดที่หลายครอบครัวกินประจำทุกสัปดาห์อาจเป็นสัญญาณอันตรายที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งอย่างไม่คาดคิด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาดปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ที่การกินปลาแต่อยู่ที่วิธีการปรุงที่ไม่เหมาะสม ปลาสองชนิดที่ควรระวัง ปลาหมักเกลือและปลาเค็ม อาจเป็นอาหารโปรดของหลายคนแต่ในระหว่างกระบวนการหมักเกลือและตากแห้งมีการเกิดสาร เอ็น เอ็น ไอ ที อาร์ โอ เอส เอ เอ็ม ไอ เอ็น อี ซึ่งถูกจัดว่าเป็นสารก่อมะเร็งระดับหนึ่งเชื่อมโยงกับมะเร็งกระเพาะอาหารหลอดอาหาร และตับการศึกษาจากสมาคมมะเร็งจีน เปิดเผยว่าผู้ที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีที่กินปลาเค็ม เป็นประจำมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งหลอดอาหารสูงกว่าคนทั่วไปถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ปลาเค็มที่ทำเองอาจมีความเสี่ยงสูงยิ่งขึ้น เนื่องจากขาดการควบคุมเรื่องสุขอนามัยและความเข้มข้นของเกลือ ปลาปิ้งย่างและปลาทอดด้วยความร้อนสูง ปลาที่ปิ้งย่างจนเหลืองกรอบหรือทอดในน้ำมันร้อนจัดอาจดูน่ารับประทานแต่เป็นแหล่งสะสมของสารก่อมะเร็งร้ายแรงเช่นเบนโซ เอ ไพรีนและเพราะสารเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไขมันและโปรตีนในปลาเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันงานวิจัยจากเนชชี้ว่าผู้ที่กินปลาทอดหรือปลาย่าง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักสูงกว่าคนทั่วไปถึง ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะส่วนหนังปลาที่ไม่เกรียมถือว่าเป็นบริเวณที่มีความเสี่ยงสูงสุด แนวทางการกินปลาที่ถูกหลักสุขภาพ เลือกกินปลาสดที่นำมานึ่งต้มหรือทำแกงเบาๆเพื่อรักษาสารอาหารสำคัญ เช่น DHA โปรตีนแคลเซียมและซีลีเนียม จำกัดปริมาณปลาเค็มปลาตากแห้งและปลาปิ้งย่างที่ไม่เกรียม คำถามท้าทาย คุณคิดว่าการปรุงปลาด้วยวิธีไหนจะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีการปรุงอาหารของคุณเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ